สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกเท้าหักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดูกนิ้วโป้งหัก นิ้วเท้าหัก หรือหลังเท้าหักนั้น อาจจะมีข้อสงสัยและกังวลใจนะครับว่า เมื่อเรามีภาวะเหล่านี้แล้ว เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อให้ภาวะนี้หายได้เร็ว ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะมาอธิบายถึงการดูแลภาวะเหล่านี้ครับ ซึ่งจะครบจบในคลิปเดียวเลยครับ และเราก็มาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่ สามารถเขียนคำถามลงที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับคุณหมอจะมาตอบคำถามทุกวันศุกร์ครับ และเราก็ไปเริ่มรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับกระดูกหน้าเท้าหักหรือหลังเท้าหักนั้นมีหลายชิ้นนะครับ ลักษณะเวลาที่กระดูกจะติดเนี่ยก็จะต่างกันในแต่ละกระดูกแต่ละชิ้นนะครับ ในชิ้นแรกก็คือเป็นในกลุ่มของกระดูกนิ้วเท้าชี้กลางนางก้อยเนี่ยปกติแล้วกระดูกจะติดใช้เวลาประมาณ 4-6 อาทิตย์ครับ ส่วนกระดูกหลังเท้าชิ้นที่ 2 3 4เนี่ยจะใช้เวลาในการกระดูกติดประมาณ 4-6 อาทิตย์ครับ ส่วนในกลุ่มของกระดูกหลังเท้าชิ้นที่ 5 ใช้เวลากระดูกติดประมาณ 6-8 อาทิตย์ครับ ส่วนในกลุ่มของกระดูกนิ้วโป้งหัก นิ้วโป้งส่วนปลายหักเนี่ยใช้เวลาในกระดูกติดประมาณ 4-6 อาทิตย์ครับ ส่วนในกระดูกหลังเท้าชิ้นที่ 1 หักที่ต่อกับนิ้วโป้งนะครับ ใช้เวลาในกระดูกติดประมาณ 6-8 อาทิตย์ ส่วนกระดูกชิ้นเล็กที่อยู่ใต้ นิ้วโป้งแตกร้าวหักเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เวลา 4-8 อาทิตย์ ในการที่กระดูกถึงจะติดนะครับ ซึ่งหลักในการรักษาก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนใหญ่ๆนะครับ ก็คือลักษณะรูปร่างของกระดูกที่แตกร้าว กับที่ 2 คือความมั่นคง ในกลุ่มของรูปร่างที่ดีไม่ผิดเพี้ยนอะไร และความมั่นคงสูงเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มของเฝือก หรือว่ารองเท้าเท้าหัก หรือว่าในกลุ่มของเฝือกนิ้วคุมให้เขาอยู่กับที่แล้วรอติดตามเวลาที่กล่าวไปในกระดูกติดได้ แต่ในรายที่มีกระดูกผิดรูปมาก หรือความไม่มั่นคงสูง และเป็นตำแหน่งที่จำเป็นต้องลงน้ำหนัก อาจจะต้องจำเป็นด้วยการผ่าตัด อาจจะเป็นดามเหล็กลวด หรือดามเหล็กใส่สกรู อันนี้อยู่ที่ ลักษณะของกระดูกที่เป็นและกระดูกที่มีความมั่นคงระดับไหนนะครับ ก็จะกล่าวถึงวิธีการที่ทำให้กระดูกนั้นรอสมานติดนะครับ ซึ่งหลักต่างๆของในการที่กระดูกร้าวหรือหักเนี่ยก็จะเป็นหลักเดียวกันก็คือ RICE นะครับ ส่วนของ R คือ rest rest ในท่าที่กระดูกนั้นมั่นคงนะครับ เดี๋ยวก็จะกล่าวแต่ว่าในแต่ละกระดูกเนี่ยควรจะ rest หรือว่าอยู่ในอุปกรณ์ส่วนไหนนะครับ ส่วน I จะเหมือนกันคือ ice คือทำให้เกิดความเย็นลดบวมนะครับ C คือ compression ก็คือทำให้เกิดความกระชับไม่เกิดการบวมเกินไป อุปกรณ์ที่เหมาะสมก็ จะอยู่ที่ว่าเป็นกระดูกชิ้นไหนนะครับ ส่วน E คือ elevation นะครับ ก็คือยกเท้าให้สูงเพื่อลดการบวม ก็จะกล่าวถึงกระดูกชิ้นแรกนะครับ ก็คือเป็นกระดูก ปลายนิ้วของนิ้วชี้นิ้วโป้งนิ้วกลางนิ้วนางหักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นกระดูกอยู่ในคงที่แล้วไม่เคลื่อนเยอะเนี่ยส่วนใหญ่การรักษาเราจะใช้เป็น buddy splint หรือว่าเฝือกนิ้วนะครับหรืออาจจะเป็นนุ่มฟ้าที่จะเป็นเฉพาะล็อกสำหรับนิ้วใดนิ้วหนึ่งเพื่อให้เกิดความมั่นคงของนิ้วนั้นนะครับจนกว่ารอกระดูกติดตามที่ระยะเวลาที่กล่าวไปในช่วงต้นนะครับส่วนในกลุ่มที่2ก็เป็นในกลุ่มของถ้ามีการเคลื่อนสูงเนี่ยในกลุ่มนี้เราอาจจะยิงก็เรียกว่ายิงเหล็กลวดหรือว่า KY เพื่อเข้าไปยึดในกลุ่มที่มีกระดูกนิ้วเคลื่อนนะครับในกลุ่มที่2ก็คือในกลุ่มของกระดูกหลังเท้าชิ้นที่2 3 4 หักหรือร้าวนะครับในกลุ่มนี้ถ้ามีการเคลื่อนที่ที่สูงเนี่ยคุณหมออาจจะพิจารณาการผ่าตัดเป็นอาจจะเป็นเหล็กลวดหรือว่าเด็กรามใส่สกรูอันนี้อยู่ที่การเคลื่อนของกระดูกนะครับในรายที่เคลื่อนไม่สูงและมีตัวประคองสูงเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มของรองเท้าเท้าหักในรายที่เป็นอักเสบไม่สูงมากหรือในรายที่ต้องป้องกันสูงสุดเราอาจจะใช้ในกลุ่มของเฝือกหรือว่ารองเท้า walker boot แบบสั้นเพื่อป้องกันการเคลื่อนไหวนะครับในลักษณะของตัวหลังเท้าหักเนี่ยอาจจะเลือกใช้3อย่างก็คือรองเท้าเท้าหัก เฝือกหรือว่าในกลุ่มของ รองเท้า walker boot นะครับส่วนการลงน้ำหนักเนี่ยในช่วงแรกยังลงไม่ได้ผ่านไปเนี่ยเมื่อติดตามดูคุณหมอจะอนุญาตลงตามลำดับของเวลาที่กระดูกติดมากขึ้นนะครับสำหรับกระดูกชิ้นถัดไปคือกระดูกชิ้นที่5แตกร้าวหรือหักนะครับของหลังเท้าเนี่ยกลุ่มนี้ถ้ามีการเคลื่อนที่สูงเนี่ยหรือมีการกระชากออกของตัวกระดูกชิ้นที่5เราอาจจะใส่สกรูเข้าไปนะครับหรือในรายที่เคลื่อนไม่สูงเนี่ยก็ในกลุ่มนี้เราก็รอติดโดยอาจจะใช้เป็นในตัวของรองเท้าเท้าหักหรือว่า รองเท้าเฝือก walking
ซึ่ง
cast หรือ walking boot ในแบบสั้นหรือว่า
ตัวนี้นะครับก็คือของ
ในรายที่เป็น
Darco ตัวนี้
ต้องการป้องกันไม่ให้เกิดการเคลื่อนที่เลยเนี่ยอาจจะเป็นในกลุ่มของเฝือกแบบสั้นที่ใส่ไปป้องกันในการหักของกระดูกเท้านะครับชิ้นที่5นะครับส่วนระยะในการติดของกระดูกชิ้นที่5แตกร้าวหรือหักเนี่ยก็ดังที่กล่าวไปก็ อยู่ที่ประมาณ 4-6 อาทิตย์นะครับแต่ว่าในรายที่เป็นแบบติดช้าเนี่ยอาจจะถึง 6-10 อาทิตย์ได้อันนี้กระดูกชิ้นที่5เนื่องจากเลือดมาเลี้ยงในกลุ่มนี้น้อยกว่าบริเวณอื่นนะครับก็เลยกระดูกก็จะติดช้ากว่าบริเวณของกระดูกชิ้นอื่นนะครับลำดับต่อไปนะครับเป็นกระดูกนิ้วโป้งหักเนี่ยนิ้วโป้งของเราเลยก็คือถ้ามีการเคลื่อนที่สูงเราอาจจะยึดด้วย เหล็กลวดหรือ KY นะครับแต่ในกลุ่มของที่เลื่อนไม่เยอะเนี่ยเราอาจจะใช้ในกลุ่มของนุ่มฟ้าเพื่อล็อกนิ้วโป้งไม่เคลื่อนหรืออาจจะทำเป็น Buddy Splint
ส่วนตัวนี้นะครับก็ลวดไปแค่บริเวณตัว
คู่กับรองเท้า Podalux เพื่อให้เคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้นนะครับหรือเป็น
นี้แล้วก็ชี้กลับมา
Buddy Splint คู่กับ Walker Boot
ที่เดิม
หรือ Buddy Splint
ชี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง
คู่กับเฝือกอันนี้แล้วแต่พิจารณาในการใช้และความสมดุลหรือว่าลักษณะในการกระดูกที่หักนะครับในกลุ่มถัดไปนะครับก็เป็นกระดูก
โอเค
หลังเท้าชิ้นแรกหักเนี่ยถ้าเคลื่อนที่ไม่เยอะเราอาจจะใช้ในกลุ่มของ รองเท้าโพดาลักซ์ได้ หรือเป็นนุ่มฟ้าได้ หรืออาจจะเป็น walker boot แบบสั้นหรือเฝือกได้เช่นกันนะครับ อยู่ที่การอักเสบว่าสูงระดับไหน ถ้าสูงไม่มากเราจะใช้นุ่มฟ้าได้ หรือเป็นพอดาลักซ์ในระยะกลางได้ในระดับสูงอาจจะเป็น walker boot หรืออาจจะเป็นเฝือกได้นี้แล้วแต่นะครับ ในรายที่เป็นเยอะเคลื่อนที่สูงอาจจะดามด้วยเหล็กและสกรูแบบเล็กเข้าไปยึดได้ หรืออาจจะเป็นในตัวของ KY เหล็กลวดเข้าไปยึดกระดูกนิ้วโป้งได้นะครับ ก็สำหรับในกลุ่มของกระดูกเท้าหักนั้นก็ หลักๆก็มีหลายชิ้นนะครับ ก็พิจารณาในกลุ่มว่าเป็นกระดูกชิ้นไหนและหลักๆ คือรูปร่างนั้นมีการผิดเพี้ยนหรือว่าเคลื่อนสูงไหมหรือว่ามีการอักเสบระดับใด และมีความมั่นคงระดับใด ซึ่งลักษณะในการรักษาก็แบ่งตามหลักการที่บอกไปนะครับ
และนอกเหนือไปจากนั้นนะครับสำหรับผู้ที่มีภาวะนิ้วเท้าหัก ไม่ว่าจะเป็นนิ้วโป้งหัก หรือนิ้วต่างๆของเท้าหัก สามารถใช้รองเท้าฟาแลงค์หรือรองเท้านิ้วเท้าหัก เพื่อช่วยลดแรงกระแทกได้นะครับ เพราะรองเท้านิ้วเท้าหัก หรือรองเท้าฟาแลงค์นั้น จะช่วยลดแรงกระแทกในส่วนบริเวณที่นิ้วเท้าได้มากกว่า 50% เลยครับ สำหรับผู้ที่มีภาวะเท้าหักนั้น ไม่ว่าจะเป็นกระดูกนิ้วเท้าหัก หรือหลังเท้าหักนั้น ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้ออุปกรณ์ตามในคลิป เช่น รองเท้า Hermex สำหรับภาวะกระดูกเท้าหัก รองเท้าฟาแลงค์สำหรับภาวะกระดูกนิ้วเท้าหัก หรือรองเท้า Air Stratos 8 รองเท้า Walker Boot จากอเมริกา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ครับ และหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ ทั้งนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งสินค้า หรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อ หรือสแกนไลน์ที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ